จ้าพี่น้อง เฮ็ดเอียงเกาะอันนี้
นี่เด้อคน อย่าแนว
อย่าแนวอย่าแนว
นี่คนนี่
โอ้
ติด
ให้สร้างเกี่ยวมาสอนก่อน
มันแห้งแล้วเจ้าของก็เศษออกด้วย
เอาผ้าธรรมดาดีบ่เสร็จ
แม่น แม่นอย่าเอาขาดใส่น้ำได้
เออผ้าแห้ง
แม่น อย่าปิดอันนี้ไหมปิดหูมันไว้ มันจะงาม
ให้สอนแคทเพราะว่าคนงานบ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้ คนงานไข่แตก
เฮ็ดง่ายๆนี่
โอเค มันถึงมาก็มันสิแห้ง
บ่แล้วเนาะเจ้าของกระเบื้องนี่ เฮ็ดจังสิเฮ็ดง่ายเท่า
เออ เฮ้ยพอผ่าเขาจะไปเสร็จ
บ่ไปใส่
ผ่าไปเลยพี่บอกเตือนพี่บอก
เสื้อขาว
เสื้อขาวก็ได้แล้วก็ผ้าที่แม่เฮ็ดอันนั้นแหละ
เออเสือ นี่ก็ได้มั้ย
ได้ เฮ็ดออกไปสิ
เออเสื้อตัวนั้นเหรอ
ดูดิยาเข้าไปมันก็งามค่ะนี่ นี่
เออไปเก็บขวดนักไปให้ไม่เห็นเบี้ย
ไป
เธอเทิงเสียไปปะ
แมน
ไปเป็นนาไปเลยปะ
นี่ใส่หูนี่น้ำเด้อ
โอ้ไม่ในกระแสเขาใส่ที่หลังเลยบ่ไม่ใส่ตกใส่บ่
แมน ใส่ที่หลังก็ได้
เออมันจะมาปวด
ได้ เห็นไหมนี่ทาง แล้วก็เฮ็ดออกอย่างนี้
เซ็ตไปน้ำ
แล้วก็เด้อ
โอเค
แสดงว่าพี่น้องโคราชนี่กินผักบุ้งหลายนะครับเพราะสายตาแอบคมมากเลย
อย่าลิขสิทธิ์เด้อคุณเอ๋อ
จังได้น้องคือทักหา เจ้าบอกที่ทุกใจให้กลับจากใจ ออกมาหาได้บ่ เว้าให้คืดยากหลายคันอายออกไป สิคืออยู่บ่ มันอยากไปพบ ไปพอแต่อายว่าบ่คือดอกนะ ก็แค่อ่างว้างแค่รักสาวคุยก็รู้สึกผิด หักเจ้าหักปานชีวิตในปานนี้ก็บ่เห็น
ยักษ์ว่า
ใจ <laughs>
แต่เรื่องนี้
ให้ทดแทนบุญรักที่เจ้าบอกจากใจสิโทษได้ อยากหายตัวไปอยู่กับเขาแต่อายกับเห็น แค่รู้โต มาฮอดมือนี้หน้าที่ของน้องก็คือฮักเขา สถานะเดิมๆสองเรา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โน อดีตหักสองเรามันกลายย้ำเว้าให้ทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคน อดีตสาวคำเก่าบ่เว้า แล้ว แฟนสิมาพอ เศร้าน้องพอสำนีละ ให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะ แค่ผงเข้าตาคงบ่ยากดอก สายโทรเบอร์อายแค่นี้เฮาไลน์ให้เฝ้าลบออก กันพักก็อย่าเผลอบอกคอยหาทางออก อย่าสิผิดกันเด้อ บทเพลงพิเศษเพลงนี้ ขออวยพรให้พี่น้องแฟนเพลงมีความสุขหลายๆครับ แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณทุกแห่งอกแห่งใจครับขอบคุณทุกบ้านทุกบาทที่มอบให้มนต์แคนครับ เอาบุญนะพี่น้องแฟนเพลงขอเป็นสะพานบุญให้พี่น้องแฟนเพลงครับ ตกส่งมันมาเด้อ ออบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่ตรง นับวันยิ่งจนแต่นอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที88กบสื่อ อำเภอภาชีอยุธยาลูกมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามหา
นี่แหล้วพี่น้องก็สิพากัน
เจ ดี ย์
เฮ็ดกะสิ
เป็นศูนย์รวมใจภา
ยา แนวบ่เขาเอิ้นปูก็สิเซาะ
ชี เป็นบุญที่ลูกได้มา
แล้วก็สิพากันเทปูนหม้องนี้น้องปาล์มก็
ตั้งนะโมสาม
เก็บ
ต่อด้วยคาถา
ของเก็บ ล้าง
บูชามงคล
ล้างขวดน้ำกรอกน้ำเนาะพี่น้อง
ที่โรงเรียน
แยกกันเฮ็ดแต่คนละหน้าที่
สวมเลนพันล้านที่ข้อมือขวา
เสร็จแล้วพี่น้องใส่คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตสนิคลิปหน้าพอกันไหมจ้า